ค่ะวันนี้พบกับอิงในรายการชาไข่มุก ดอทคอม ค่ะ เย้ เพื่อนๆนะคะ เคยเจอปัญหาที่แบบว่าอยากกินชานมไข่มุก แต่ว่าไม่อยากออกไปซื้อนอกบ้านกันไหม แบบโอ๊ยอากาศร้อนมากเลยช่วงเนี้ย วันนี้ก็เลยนำสินค้าดีๆนะคะ เก๋ๆมาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ อยากจะบอกว่าเพื่อนๆต้องคาดไม่ถึงแน่ๆเลย นี่ค่ะ อะไร และนี่นะคะก็คือชุดเซต Tea at Home นะที่อิงพูดถึงเมื่อกี้นี้ เป็นชุดชงชานมบุกบุกได้ง่ายๆเองที่บ้านนะ ใช้เวลาไม่เกิน สิบ นาที ราคาถูกมาก เพียงแค่กล่องละ ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท สามารถชงได้ตั้ง ยี่สิบห้า แก้วแน่ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง โอเค อันนี้เป็นช้อนตักนมผงที่เขาจะให้มาในกล่องนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อน อันนี้เป็นตัวเชคเกอร์ ก็คือมาทั้งกล่องอย่างนี้เลยเด้อ อันนี้เป็นตัว บุก brown sugar ก็คือแบบมาถุงใหญ่ขนาดนี้ นี่เป็นน้ำเชื่อม เยอะมาก อันนี้เป็นชานะที่เราจะใช้ชง เขาจะให้มาทั้งหมด ยี่สิบห้า ซอง แล้วก็สุดท้ายเป็นตัวนมผง ก็คือเยอะมากๆ ก็คือในกล่องเนี้ย ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท ก็คือได้ทั้งหมดนี้ไปเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการชงกันเลยดีกว่านะว่ามันมีวิธีการทำยังไงบ้าง และนี่ค่ะก็คือวัตถุดิบแล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้ชงกันนะ อันนี้ก็จะเป็นแก้วเสิร์ฟนะคะที่จะใช้เสิร์ฟสำหรับตัวแก้วเสิร์ฟเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถใช้แก้วที่อยู่ที่บ้านได้เลย อันนี้เป็นเชคเกอร์ก็จะรวมอยู่กับกล่อง Tea at Home ของเราด้วยนะ อันนี้เป็นช้อนตักนมผง นี้จะเป็นตัวบุกมุกก็จะแถมไปให้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นน้ำร้อนจะใช้ปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำเชื่อมสำหรับตัวน้ำเชื่อมนะเพื่อนๆสามารถปรับนะคะ ได้ตามใจชอบเลย ใครชอบหวานก็ใส่มากหน่อย ใครชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยหน่อย อันนี้จะเป็นตัวนมผง และนี่นะคะก็จะเป็นตัวผงซองชาของเรานะคะ ที่ในถุงนั้นจะมีทั้งหมด ยี่สิบห้า ซอง และสุดท้ายค่ะเป็นตัวน้ำแข็ง เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะนำตัวเชคเกอร์นะคะ เปิดฝาออกมาเลย แล้วก็จะใส่น้ำร้อนลงไปนะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร หลังจากนั้นค่ะ ก็จะใส่ตัวชา นี่เวลาแกะถุงออกมา มันก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้ เป็นถุงๆแบบนี้นะ เราก็หย่อนลงไปเลย อาจจะแบบว่าเอาถุงแบบเขย่าเขย่ามานิดนึงเพื่อให้ตัวชานะมันโดนน้ำให้ทั่ว หลังจากนั้นนะเราก็จะปิดฝาอบเอาไว้นะ เพื่อให้ชาของเราเนี่ยส่งกลิ่นหอม จะอบทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยอยากได้ความเข้มข้นมากกว่านั้นก็อบเพิ่มได้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะอิงก็ทิ้งชานะคะ ครบไว้ประมาณ ห้า นาทีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะ ก็คือกลิ่นตอนนี้หอมมาก ก็คือจะบอกว่าถ้าใครสมมุติว่ายิ่งแช่นานนะกลิ่นก็จะหอมขึ้นกว่านี้อีก แล้วก็สีนะก็อาจจะเข้มกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาถุงชาออกเลย เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ตัวนมผงกันเลยค่ะ สำหรับตัวนมผงนะอิงจะใช้ทั้งหมดประมาณ สาม ช้อนตักนมผงเพื่อความเข้มข้นนะคะ หลังจากนั้นนะก็ใช้ช้อนตักนมผงนี่แหละคนเลย คนให้ตัวนมผงละลายเลยนะคะ ตัวนมผงของเราก็ละลายดีเรียบร้อย แล้วก็ใส่ตัวน้ำเชื่อมลงไปเลยสำหรับตัวน้ำเชื่อมนะถ้าสมมติว่าชอบหวานมากๆ ก็ใส่เพิ่มลงไปอีก แต่ว่าถ้าชอบหวานน้อยกว่านี้ก็ลดลงก็ได้ค่ะ คนให้เข้ากันอีกรอบนึง หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่น้ำแข็งกันเลย โอเค ใส่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาเลย แล้วเราก็จะเชคนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาที หลังจากนั้นก็เอาใส่ในแก้วที่เราจะใช้เสิร์ฟเลย อันนี้เป็นบุก brown sugar นะคะ ใส่ลงไป หลังจากนั้นก็เทตัวชานมที่เรา shake เอาไว้แล้วใส่ลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะสำหรับตัว Tea at Home ของเราก็คือจะบอกว่าน่ากินมาก ชิมแล้วนะ ก็คือจะบอกว่าหอมชามาก กลิ่นนี่คือแบบไม่แพ้เหมือนที่เราไปซื้อกินเลยอะกลิ่นหอมอะชอบ ตัวบุกเบาก็อร่อย จะบอกว่าถ้าแบบทำกินที่บ้านเองอะคือแบบดีมาก เพราะว่ารสชาติอะเหมือนเราไปซื้อจากข้างนอกเลยนะ ค่ะเพื่อนๆก็คงจะได้เห็นขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันไปแล้วนะ ว่ามันง่ายขนาดไหนนะคะ ใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาทีเลยจริงๆ ถ้าสมมติว่าแบบเทียบกับความอร่อยความคุ้มค่านะคะ ก็จะบอกว่าผ่านค่ะตอนนี้ ถ้าสมมติว่าใครสนใจนะอยากจะสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ชาไข่มุก ดอท คอม ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะอิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย